วันนี้นะครับเราจะมา อ่า รีวิวข้าวเหนียวมะม่วงสายการบิน Air Asia นะครับ ช่วงนี้อ่าก็มีข้าวเหนียวมะม่วงให้กินแต่ว่าเราจะมาดูข้าวเหนียวมะม่วงบนเครื่องบินกันว่า รสชาติจะเป็นยังไงและหน้าตาจะอร่อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน สายการบิน Air Asia นะครับก็จะมีข้าวเหนียวมูน แล้วก็ มะม่วงนะครับที่แพ็คในห่อพลาสติกมาอย่างดี แต่ว่าข้าวเหนียวที่นี่จะแข็งๆหน่อยนะครับจิ้มแล้วจะแบบว่านี่ฮะขึ้นมาเป็นก้อนแบบนี้เลยเพราะว่า อ่ามันอาจจะแช่เย็นมาแล้วก็ฟิตได้แค่นี้ แต่จริงๆแล้วฟิตไม่ได้นะครับเพราะว่าฟิตแล้วอาจจะแบบไม่อร่อย ส่วนมะม่วงก็หั่นมาเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับถ้าเราจะกินเราก็แกะซองมา อ่าเดี๋ยวเรามาดูตอนแกะแล้วตอนกินกันนะครับว่าเป็นไง และนี่คือข้าวเหนียวมะม่วงนะครับที่เราแกะออกมาแล้วมะม่วงก็จะเป็นชิ้นๆเลย ส่วนรสชาตินะครับ ก็เดี๋ยวลองกินดู ข้าวเหนียวมูนก็นิ่มๆนะครับหวานๆเค็มๆโอเคนะครับรสชาติพอใช้ได้ อร่อย ส่วนมะม่วงนะครับอ่านี่ก็เป็นชิ้นๆเราก็ตักกินกับข้าวเหนียว อืมหวานมากเลยครับมะม่วง เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้รสชาติอร่อยหวานหอมหวานหอมมาก อ่าถ้ามีโอกาสก็สั่งมากินกันดูนะครับข้าวเหนียวมะม่วงสายการบิน Air Asia ราคาก็ร้อยกว่าบาทเองนะครับ